สวัสดีค่ะ หญิง Topcar Chonburi นะคะ วันนี้นะคะ หญิงจะพาเพื่อนๆค่ะ มาชมรถในรุ่น Ford Ranger XL Street Special Edition ค่ะ ซึ่งเปิดตัวใหม่ค่ะ มี 300 คันทั่วประเทศนะคะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวหญิงพามาชมรถกันเลยนะคะ ก็คือในรุ่นนี้ค่ะ จะออกแนวสปอร์ตมาจากโรงงานเลยนะคะ ในส่วนของกระจังหน้าค่ะ กระจังหน้าก็จะออกแบบมาเป็นกระจังหน้า Ford Raptor เลยค่ะ มาพร้อมกับสติกเกอร์ค่ะ ด้านหลังคานะคะ พร้อมฝากระโปรงหน้า และสติกเกอร์ด้านล่างที่สเกิร์ตค่ะ เป็นลายสีขาวตัดสีแดงนะคะ แล้วก็ในส่วนของสเกิร์ตค่ะ ก็จะติดตั้งมาจากโรงงานเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของด้านหน้านะคะ และด้านข้างค่ะ ในส่วนของเครื่องยนต์นะคะ เป็นเครื่องยนต์ 2.2 ลิตรค่ะ อยู่ที่ 160 แรงม้าค่ะ 385 นิวตันเมตรนะคะ เป็นเกียร์ 6 สปีดค่ะ เดี๋ยวเรามาชมในส่วนของด้านล้อนะคะ ล้อแม็กค่ะ มาพร้อมล้อแม็กลายสปอร์ตเลยนะคะ สีดำขอบ 16 ค่ะ ด้านข้างค่ะ สติกเกอร์ด้านข้างมาพร้อมเลยค่ะ ติดสติกเกอร์พร้อม สเกิร์ตด้านข้างพร้อมเลยนะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆมาชมด้านหลังกันเลยค่ะ ค่ะ ในส่วนของด้านหลังนะคะ ก็จะมาพร้อมสปอยเลอร์ที่ฝากระโปรงท้ายค่ะ เห็นไหมคะ ดูสปอร์ตค่ะ พร้อมสติกเกอร์ด้านหลังมาพร้อมเลยนะคะ ติดรอบคันมาเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาชมด้านข้างค่ะ แม็กมาพร้อมสติกเกอร์มาพร้อมสเกิร์ตด้านข้างมาพร้อมนะคะ เดี๋ยวเรามาชมภายในรถกันดีกว่าค่ะ เชิญค่ะ ภายในค่ะ เดี๋ยวเพื่อนๆมาชมนะคะ ดูพวงมาลัยค่ะ เป็นพวงมาลัย power ไฟฟ้านะคะ มาพร้อมกับ multifunction ค่ะ สามารถควบคุมเครื่องเสียงที่พวงมาลัยได้เลยนะคะ มาพร้อมจอค่ะ จอเป็น sync ใหม่นะคะ เป็นจอ 8 นิ้วค่ะ สามารถเชื่อมต่อ Android Auto นะคะ Apple CarPlay เชื่อมต่อบลูทูธได้ค่ะ เป็นหน้าจอสัมผัสสามารถโทรฉุกเฉินได้นะคะ และในส่วนของตัวนี้ก็จะมีระบบเรื่องความปลอดภัยค่ะ ระบบช่วยโทรฉุกเฉินนะคะ มีความปลอดภัยมาพร้อมในส่วนของระบบเบรก ABS ค่ะ และ EBD นะคะ เป็นไงบ้างคะเพื่อนๆ มาชมด้านนี้กันต่อเลยค่ะ คันนี้ค่ะ ในรุ่น Ford Ranger XL Street Special Edition ค่ะ เพื่อนๆสนใจใช้เงินออกรถเพียง 30,000 บาทเท่านั้นค่ะ ผ่อนเดือนละไม่เกิน 10,000 บาทนะคะ ถ้าเพื่อนๆสนใจติดต่อหญิงได้เลยนะคะ เบอร์โทรอยู่ที่ 0897062296 ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบายค่ะ